เรากำลังจะเข้าไปสู่ปรากฏการณ์เอลนีโญที่พวกเราทราบดี มีการคาดการณ์ว่าเขาจะเข้ามาเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้วก็จะไปแตะระดับสูงสุด ยอดแรกก็คือสูงสุดประมาณเดือนธันวาเพราะฉะนั้นปีนี้เข้าฤดูฝนปุ๊บเนี่ยเดือนพฤษภาเข้ามาแล้วเนี่ยสักประมาณสักสัปดาห์ที่2เนี่ยฝนจะตกหนักเลยนะสัปดาห์แรกเนี่ยมันเพิ่งเริ่มเข้ามามันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านไปสู่ฤดูฝนนะเพราะฉะนั้นฝนจะตกหนักนะแต่หลังจากนั้นแล้วก็จะเบาลงนะไปช่วงกลางฝนเนี่ย เอลนีโญเข้าพอดีครับมิถุนากรกฎาฝนก็จะเริ่มลดลง ปลายฝนนะช่วงที่ฝนจะตกหนักฝนก็จะเริ่มลดลงเพราะว่าตอนนี้อยู่ในปรากฏการณ์เขาทั้งนั้นเลยเกษตรกรก็ต้องบริหารความเสี่ยงหน่อยนึงถ้าท่านปลูกตอนนี้คือปลูกนาน้ำฝนนะเพราะฉะนั้น หน่วยงานราชการทั้งหลายเนี่ยเขาคงไม่ปล่อยให้ท่านใช้น้ำในอ่างแน่เพราะว่าเขากังวลนะว่าฝนจะไม่ดีต้นทุนน้ำก็จะลดลงไปเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องประเมินความเสี่ยงว่าเอ๊ะถ้าฝนไม่ดีแล้วเนี่ยพื้นที่นอกเขตชลประทานเนี่ย ก็มีความเสี่ยงละเพราะฉะนั้นท่านความพืชผลอาจจะเสียหายได้ละ การแรกเพราะฉะนั้นท่านควรจะลดพื้นที่เพาะปลูกลงสักครึ่งหนึ่งนะตามคำแนะนำลึกครึ่งหนึ่งแล้วท่านก็ไปดูแลให้ดีในครึ่งหนึ่งคือก็ไม่เหนื่อยลงอ่ะไม่ได้ปลูกเต็มพื้นที่ส่วนใดก็ตามที่จังหวะใดที่น้ำต้องการจริงๆแต่ฝนไม่ตกเนี่ยท่านต้องประสานกับกรมชลประทานหรือหน่วยงานรัฐเลยว่ามันมีความจำเป็นแล้วเพราะท่านลงไปแล้วใช่ไหมจะปล่อยให้พืชเสียหายตายไปเนี่ยใช่ไหมท่านก็เสียเงินหมด 100% ไงเพราะฉะนั้นท่านต้องประสานเขาช่วงไหนที่มันจำเป็นที่ต้องให้น้ำแดดน้ำฝนไม่มีก็คุยกันนะบ่อน้ำบาดาลมีไหมหรือน้ำในบ่ออื่นๆซึ่งสามารถจะทอยสูบได้คือหมายว่าสูบจากแม่น้ำลงมาบ่อหนึ่งไปลงบ่อสองอะไรเนี่ยช่วยเหลือในยามที่เขาต้องการวิกฤตถ้าท่านปลูกข้าวมันใช้เวลา4 เดือนดูแลไง มันก็เหนื่อยกว่าการปลูกอย่างอื่น นะปลูกข้าวโพดปลูกมันนะปลูกมันเนี่ยมันทนแล้งอยู่แล้วนะหรือปลูกพืชอายุสั้นที่เป็นพวก ส่วนใหญ่บางคนเขาไปปลูกดอกดาวเรืองอย่างเงี้ยที่หากินได้ง่ายนะซื้อขายได้ง่ายนะอันนี้คือการแก้ไขนะแต่สิ่งสำคัญสูงสุดคือก่อนมันจะมาเนี่ยท่านต้องมีแหล่งน้ำชุมชนไงเนี่ยสิ่งสำคัญสูงสุดเลยพอก่อนมีมาคือหมายว่าอย่างวันที่8เป็นต้นไปเนี่ยนะฮะไปถึงกลางเดือนเนี่ยนะฝนจะตกหนักพอสมควรนะก็คือเขาจะให้ฝนท่านช่วงเนี้ยนะเนื่องจากว่าอะไรความกดอากาศสูงจากจีนมันแผ่ลงมาพอดีแล้วเราร้อนมากบ้านเราร้อนมากมาเจอกันเนี่ยมันจะเกิดความไม่มีเสถียรภาพก็คือเกิดพายุฤดูร้อนเกิดฝนตกหนัก นะครับแต่ว่าตกแล้วเนี่ยถ้าท่านไม่มีบ่อเลยอ่ะท่านไม่มีฝายต้นน้ำเลยมันก็ไม่มีอะไรจะกักเก็บเพราะว่าอย่าลืมว่าพอหลังจากฝนลูกนี้ไปเนี่ยมันจะน้อยลงแล้วช่วงกลางฝนไง นะเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่มีอะไรเก็บกักท่านก็เสี่ยงตลอดไปถึง ปลายฤดูฝนปีนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเพียงแค่เตือนแค่นั้นเองนะคือมันเพิ่งเข้าแค่นี้เอง นะแต่สิ่งที่กังวลที่สุดคือปีหน้าเนี่ยจะแล้งหนักแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยอาจจะอยู่กับเราไปประมาณ 4-5 ปี นะครับเพราะฉะนั้นฝนไม่ดีมันก็จะไม่ดีไปเรื่อยๆแต่น้ำในอ่างก็ต้องใช้ไปเรื่อยๆเห็นไหมก็มีแต่พูดง่ายมีแต่ลบตัวลบนะเพราะว่ามีแต่ใช้ไงแต่ตัวเติมมันจะเติมน้อยเพราะฉะนั้น เราก็ต้องบริหารนะทั้งหน่วยงานรัฐเองก็ต้องบริหารว่าคุณจะมีน้ำต้นทุนใช้ให้เขาสักเท่าไหร่แล้วคุณก็คุยเลยคุยกับภาคประชาชนคุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดแต่จังหวัดว่าผมมีให้เท่านี้ นะแล้วบริหารในพื้นที่เอานะอย่าบริหารโดยแบบว่าส่วนกลางประกาศ น้ำมีอยู่เท่านี้ 40,000 50,000 ล้านเนี่ยไม่มีใครเข้าใจหรอก แต่ว่าคนที่จะเข้าใจได้คือต้องลงไปที่จังหวัดเลยบอกว่าผมมีน้ำให้คุณเท่านี้ นะเพราะจังหวัดมันจะรู้พื้นที่ปลูกไงนะปลูกอะไรบ้างใช้น้ำเท่าไหร่คือเวลาเรามีฝนตกหนักเราเก็บน้ำเนี่ยนะ ปีต่อมาเนี่ยเราจะใช้เกือบหมดเลยนะ นั่นคือพฤติกรรมในอดีตมาเพราะเราไม่คำนึงถึงอนาคตที่ยาวกว่านี้ไง นะเพราะฉะนั้นขณะนี้เองเนี่ยการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศความแปรปรวนมันทำให้เราต้องคิดแล้วว่าเมื่อยามฝนตกหนักน้ำท่วมเนี่ยคุณต้องเก็บน้ำไว้ใช้5ปีเลยอย่างเงี้ยนะคุณต้องบริหารอย่างนั้นนะแน่นอนว่าตอนนี้ก็ทำได้ปีต่อปี อย่างมากที่สุดก็ปีต่อ2ปี ยังไงมันก็ไม่พอ นะทีนี้ในภาพรวมเนี่ย เราใช้พื้นที่มากไง เพื่อปลูกข้าวไงเพราะฉะนั้นพอใช้พื้นที่มากปั๊บเนี่ยหลายหน่วยก็บอกว่าจึงต้องใช้น้ำมากมันไม่ใช่ประเด็นอย่างนั้นนะ ประเด็นคือหมายใช้พื้นที่มากเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมากถ้าหากคุณสามารถจะใช้นวัตกรรม นะให้องค์ความรู้กับเกษตรกรนะว่าหนึ่งเขาใช้พื้นที่มากเพราะว่าเขากลัวผลผลิตจะไม่ได้มากไงงั้นเกษตรกรก็เลยปลูกมากเพราะเป็นนาเช่าด้วยอีกเพราะฉะนั้นเช่ามาแล้วต้องใช้เต็มพื้นที่ แต่ในทางกลับกันเนี่ยเต็มพื้นที่ก็หมายความว่าคุณเสียเงินเยอะนะเสียค่าน้ำเยอะนะถ้าเกิดพูดถึงภาคต้องเสียค่าน้ำหรือเสียค่าปุ๋ย เสียค่ายาเสียค่าดูแลเยอะถูกไหมทำไมคุณไม่ปลูกลดลงล่ะใช้พื้นที่น้อยลงแต่ว่าดูแลอย่างดีดูแลเหมือนลูกเลยในหลายประเทศเขามีพื้นที่เพาะปลูกน้อยกว่าเราแต่ทำไมผลผลิตเขามากกว่าเรา เห็นไหมผลผลิตในที่หมายความว่าผลผลิตต่อไร่นะมากกว่าเราอย่าไปคิดผลผลิตทั้งหมด นะสมมุติว่าเราอาจจะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยส่งออกข้าวมากกว่าประเทศอื่นๆเยอะแยะเลยแต่เราทำงานหนักมากเราใช้พื้นที่เยอะเหลือเกินแล้วเราก็ใช้น้ำเยอะเหลือเกินแต่ประเทศอื่นก็ใช้พื้นที่นิดเดียว แต่ทำไมเขาผลผลิตเขาดีอะระดับโลก เห็นไหมตัวนี้มันแนวคิดมันต้องปรับอะ ต้องปรับว่า คิดผลผลิตต่อไร่ นะผลผลิตต่อไร่มันจะนำมาซึ่ง ลดความยากจนของชาวนาเองชาวนาจะมีเงินก็ต่างจากผลผลิตต่อไร่นี่แหละเขาจะมีเงิน